เอางี้ถ้าแพ้มึงต้องเลิกยุ่งกับแฟนกูไปเลยกล้าปะล่ะ
แต่ว่าเขาก็แบบคงน่าจะไม่แพ้หรอกมั้ง
กล้าปะล่ะ
ถ้ากูชนะนะกูบอกเลยกูขอซุกทีนึงวะล่ะขอซุกอะขอซุกเลยแบบ
ทำไมครับ
เนี่ยส่งสติกเกอร์อีโมจิหัวใจมาเนี่ยคิโมจิอีตาไนเนี่ย ข้าวได้ส่งวิดีโอเสียงเสียงอะไรเสียงค้างปะเนี่ย
เฮ้ย
ก็จะ
เฮ้ย อะไรวะผมสำหรับใครที่แบบอยาก test clan อยากหนึ่งหนึ่งกับพี่อยากดูพี่จีบสาวแบบสดๆร้อนๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะครับพี่เนี่ย stream ทุกวัน2 ทุ่มขึ้นไปนะ แล้วไว้เจอกันนะครับผมน้องๆวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมาแนะนำนะครับผมนี่นะผมเว็บ TH Shop สำหรับใครที่เติมเกิน200 บาทนะครับเพิ่มโอกาสสุ่มได้ 20% ว้าวคุ้มเลย แล้วก็สำหรับใครที่เติมเกิน200 บาทแล้วไม่ได้เลยนะครับผมก็มีโอกาสลุ้นรับ 10,000 เพชรแบบฟรีๆเลยเรามาดูที่สุ่มรางวัลนะครับผมก็มีให้เล่นมากมายเลยนะครับผมเลือกเล่นกันได้เลยนะครับนี่นะผมมีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับ มีแบบรางวัลเยอะแยะเลยแล้วก็แล้วผมมีแบบสุ่มเพชรด้วยนะครับผมแบบสุ่มเพชรธรรมดานะผมสำหรับใครที่อยากสุ่มนะนี่นะผมมีสุ่มแบบของ rare ด้วยนะครับผมแบบพวกหัวขาวหนวดหมวกเอฟอะไรแบบนี้ครับมีท่าปักธงด้วย แล้วก็ดีนะผมมีท่า AK มังกรฟ้าชุด rare นะครับผมแล้วก็ชุดแล็กนาล็อกแล้วก็แบบพวกเพชรอะไรตามไปนะครับและนี่นะผมก็มีให้สุ่มท่า rare ด้วยนะครับผมมีท่า AK มังกรฟ้ามีท่าเต้น แล้วก็มีอะไรมากมายเลยครับมีท่า Booyah ด้วยแล้วก็มีท่าปักธงนะครับผมมีท่าวิดพื้นโอ้โหและนี่นะผมก็เติม210 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหเรียกว่าได้แล้ว ผมอยากได้ท่า MP ว่ะเพราะผมยังไม่มีนะครับท่าอื่นผมมีหมดแล้วอ่ะ
เขาแบบโอ้โหไปไหนวะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอบแรกได้เลยเหรอเฮ้ยรอบสองเฮ้ย เฮ้ยทำไมได้ง่ายจังวะแล้วก็ add ไปแบบติดต่อที่แอดมินได้เลยนะครับผมเฮ้ยมันง่ายจังวะอะไรวะเนี่ยโอเคนะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมสำหรับใครที่อยากไปสุ่มนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าจุ๊บจุ๊บ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ คนดูครับคนดูได้ดูคลิปที่ไอ้โรคจิตมันมาหื่นใส่แฟนพี่ยังครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะไปตบสั่งสอนมันนะครับคนดู ก็เนื่องจากว่ามันมาโรคจิตใส่แฟนพี่นะครับที่มันมาหื่นใส่แฟนพี่อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่จะไปตบสั่งสอนมันนะครับคนดูก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปที่มันมาหื่นใส่แฟนพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูสักนิดนึงละกันนะครับผมโอเคไปดูกันนี่ครับ
นี่
แถบแถบแถบ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แถบ
เดี๋ยว
เฮ้ยมึงอะไรวะน้องเฮ้ย
อะไร
โอ้จะเค็มนิดนึงนะเนี่ยดูสักตรงไม่ได้ล้างมาหลายวันนะ
เฮ้ยเธอไปไอ้เหี้ย
พี่กอ
เฮ้ยมึงโรคจิตไอ้เหี้ยน้องมึงเฮ้ยมึงหัด
ง
ก็ออกหวานนิดหน่อย
มีมารยาทหน่อยครับเธอไปเธอออกมาไอ้เหี้ยแม่งโรคจิต
โอ้ตูด
เหี้ยแม่งโรคจิตจังวะเฮ้ยน้องพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอวะน้อง
กางเกงใน
เฮ้ยมึงโรคจิตกันไปแล้วไม่ใช่แล้ว
เคยดูว่าของแฟนตัวเองอะฮะ ไม่เคยดู หวาน
อะไร
เฮ้ย
โอ้ย
เธอ
โอ้
หวาน
ไปเหี้ยแม่งโรคจิต
โห
หวาน ให้ 2,000เลยมาบ้านหน่อยให้2,000เลยเอาไหมเอา 3,000ก็ได้อะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงบ้าไปเนี่ยน้องเฮ้ยน้องมึงเกินไปแล้วน้องมันเริ่มเกินไปแล้วมันเริ่มเกินไปแล้ว
อะไร
ขอรูปข้าวหน่อยได้ไหมครับอันนี้ผมจะแบบ
เฮ้ยเธออย่าให้มัน
เก็บไว้ชักว่าว
เฮ้ย
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงโรคจิตแล้วน้อง เฮ้ย ก็นี่เลยนะครับผมคนดูมันเนี่ยมาหื่นใส่แฟนพี่นะพี่เนี่ยยอมไม่ได้ โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะไปตบสั่งสอนมันเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่สร้างห้องแป๊บนี่กูลงทุนซื้อบัตรสร้างบัตรเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อจะมาตบไอ้โรคจิตเนี่ย สวัสดีครับไอ้ไก่
อ่าไก่พ่อมึงอ่ะน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไปขวดรุนแรงจังวะ
เนี่ยคืออยากหนึ่งหนึ่งเหรอว่าไงทำไมหรอ
มาดิมาดิมาดิกูจะตบปากมึงให้ปากมึงร่วงเอาเหี้ยที่มึงมาหื่นใส่แฟนกูอะ
เออเก่งมากมั้งเนี่ยเดี๋ยวแฟนมึงเดี๋ยวคือมึงก็ไม่หลักไม่อ่ะแฟนมึงก็มาจีบๆกับกูอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ใช่หลังไม่ตอนนั้นอ่ะพูดเลย
เอางี้ถ้าแพ้มึงต้องเลิกยุ่งกับแฟนกูไปเลยกล้าปะล่ะ
พูดเลยว่าเขาก็แบบคงน่าจะไม่แพ้หรอกมั้ง
กล้าปะล่ะ
ถ้ากูชนะนะกูบอกเลยกูขอซุกทีนึงว่าล่ะขอซุกอ่ะขอซุกเลยแบบ
ทำไมครับ ตลกตลกมึงตลกกูไม่ให้
แบบ ไม่รู้อ่ะ หลังไมค์เขาให้ได้อยู่แล้วด้วยไม่รู้อ่ะ อุ้ยเย้ย
ตลกจังวะ เอ้ยเอ้ย
อุ้ยอะ
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะโอ้ยได้ซุก ซุกนม
เฮ้ยไม่ใช่แล้วน้องอย่าตลกนี้
รู้เดี๋ยวก็รู้แค่นั้นแหละ
เหี้ยมึงโรคจิตปะเนี่ยน้องดูโรคจิตจังวะ
ไม่รู้จริงอ่ะแค่นั้นแหละคือเขายินยอมมาด้วยฝ่ายหญิงเขายินยอมมาด้วย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อันนี้แหละ เดี๋ยวก็รู้หลังไมค์ที่เขาแบบ add เฟซอะไรอย่างเงี้ย add เฟซกับผมอะไม่แต่โม้หรอกส่งรูปมาแบบ แบบมันใหญ่มากเลยนะใหญ่พอตัวนะพูดเลย
เฮ้ยมาดิกูจะตบสั่งสอนมึงวันเนี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรู้แฟนใครอะ เอามา เหมือนมึงเก่งอะไอ้เหี้ยฝีมือก็ไม่เท่าไหร่อะไม่เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยข้าวทักมาอุ้ย
เฮ้ยข้าว
อุ้ยข้าวทักมา ฮัลโหลครับที่รัก
กูไม่ไหวแล้วนะ
ว่าไงอะอุ้ยเหี้ยติด อุ้ยเหี้ยเนี่ยตัวกู
ไม่ไหวแล้วนะ
สวัสดีครับที่รักก็หนึ่งหนึ่งกับไอ้แก่อยู่ครับที่รัก
ไอ้เหี้ยนี่มันลามปามเกินไปแล้ว
อ๋อครับส่งรูปมาให้ดูนะครับเหมือนเมื่อวานอ่ะ
มันจะลามปามเกินไปแล้ว
โอเคโอเคเมื่อกี้แบบก็แบบมีข้าวทักมานะทำไมอ่ะ
มันจะลามปามเกินไปแล้วน้อง
จะอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้าเอ้ยบุกไม่ไหวเลย
ฮ่ากระจอก
เฮ้อ
ถ้าสมมติแพ้เลิกยุ่งกับแฟนพี่ไปเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวก็รู้มันไม่แพ้หรอกเข้าใจไหมเออ
แล้วถ้าแพ้ขึ้นมาน้องก็เลิกยุ่งไปได้ไหม
เออเออเอาเลยเอาเลยก็แบบไม่ได้กลัวอะไรอยู่แหละไม่งแพ้อ่ะคือแบบเดี๋ยวนี้เขาก็แบบเริ่มโทรมาหาผมทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะเออ
เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
ไม่จะโม้
ไม่ใช่แล้วเขาคุยกับพี่ทุกคืนไม่ใช่แล้วน้อง
ไม่ใช่อ่ะ พูดเลยกูได้ยังสูบได้ยังดมได้ยังดู
เฮีย
ทำอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรน้อง
เฮ้ยมึงจะอัดตัวกูเกินไปแล้วอัดตัวกูเกินไปแล้ว
อะไรแกอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอัดตัวอะไรครับนั่นแหละครับน้อง กูไม่ได้อัดตัวหรอกเฮ้ยลืมบอกลืมทักไปหาลืมทักไปบอกฝันดีข้าวเลยอ่ะอุ้ย
ฝันดีฝันด
ไปแล้ว อุ้ยี เอ้ยกูติดบักไอ้บอยเย้ยแกโอ้ยกูแพ้เลยเนี่ย
กระจอกว่ะ
ใส่กล้ามทองเหมือนพี่อ่ะ
ก็เท่นะไม่มีปัญญาซื้อก็ต่อไป
ไอ้เหี้ย ชีวิตจริงมึงเนาะแบบพุงอย่างจ้อยๆเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วน้องมาดิ
อยู่ไหนล่ะ
มาดิ
มึงอยู่ไหนล่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ตาย damage bug ไอ้เหี้ยเกมอะไรเนี่ยเอ้ยเออสบาย
เอ้ยค้าง
เฮ้ยทำอะไรเอ้ยอะ damage bug อีกแล้วโอ้เจริญ อุ้ยโอ้โหยิงไม่โดนด้วยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยใครทักมาอุ้ยเข้าทักมาอีกแล้ว
ไอ้เชี่ยไม่ใช่แล้วน้องไม่ใช่แล้ว
เนี่ยส่งสติกเกอร์อีโมจิหัวใจมาเนี่ยคิโมจิตาไนเนี่ย ข้าวได้ส่งวิดีโอเสียงเฮ้ย เสียงอะไรเสียงค้างปะเนี่ยว่าใช่นะ
เอ้ยไม่ใช่แล้วเอ้ย
อ่ะ <coughs> นั่นจะเป็นเสียงอุ้ยเสียงค้าง อุ้ยอยากฟังได้ไหมคือแบบสงสารมันน่าจะอยากให้ฟังเอาไหม
เชี่ยมึงตลกแล้วมึงตลกแล้ว
กูสงสารไปเฮีย
ลามปามกันไปแล้วน้อง สงสัยเฮียอะไรวะน้อง
ไม่อยากจะคุยนะคือแบบถ้าหนึ่งเสร็จมึงก็ไปเรียกข้าวมาเลยก็ได้กูไม่ได้อะไรหรอกคือ
ได้ นัดมาเคลียร์เลยดีกว่านัดเคลียร์เลยดีกว่า
แบบ มึงก็รู้ เออเคลียร์เลยดีกว่า เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าข้าวอ่ะรักกูขนาดไหน เออเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเกมอุ้ยเฮ้ยเหมือนเก่งอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรอ่ะตัวเอ้ยตัว
ไอ้เหี้ย
ไอ้ข้าวไม่รักหรอกไอ้เหี้ย
ดิฉันมึงตลกแล้วน้องมึงตลกแล้วไอ้เหี้ยคนดูครับผมมีแผนการแล้วครับคนดูเดี๋ยวผมเนี่ย <laughs> จะแกล้งว่าเข้าเกมนะครับแล้วก็บอกว่าผมหลุดนะครับเดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาไอ้โรคจิตกันนะครับว่ามันจะอ่อนให้หรือเปล่านะครับ <laughs> มันก็ตึงอยู่นะคนดู เอ้ยน้อง
อะไร
ครับเอ้ย
มึงอะไร
พี่หลุดข้าวน่าจะเข้ารหัสพี่
เอ้ยไม่ใช่แล้วข้าวคุยกับกูอยู่ครับมึงอะไรเอ้ยไอ้เหี้ย
จริงๆเข้ารหัสพี่
เฮ้ยเอ้ยสวัสดีครับเฮ้ยจุ๊บ
จะทำอะไรกันนะทำอะไรกันนะ
เฮ้ยจุ๊บ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยมีอะไรวะ
นี่ข้าวใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
เอ้ยทำอะไรน้องทำอะไรน้องไอ้เหี้ยมึงตลกแล้ว
อะไรเอ้ยกดผิดท่าอะไรเหี้ยเอ้ย อมตรงนี้ให้หน่อยดิอมตัวอมข้างล่างให้หน่อยอมให้หน่อยอมให้หน่อย เออไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้โง่ ไอ้โง่ ไอ้โง่
เอาไอ้เหี้ยมึงอะไรเอาไอ้เหี้ย
ไอ้โง่
อะไรของมึงอ่ะเอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่กระหื่นขึ้นตาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่โรคจิตขึ้นตาครับ
มึงมาไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยมึงด่าใครโรคจิตวะกูถามดิ โอ้มึงอ่ะอุ้ย
โรคจิตอุ้ย
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยตัวเกินเลยเอ้ยเอ้ยเกือบตายเอ้ยยังไม่กูเหลือที่ตั้งบอล
ไม่เลิศอะไรของมันวะอะไร
เอ้ยเอ้ย
ขังอะไรวะน้อง มันเป็นโรคจิตที่ปัญญาอ่อนดีกันเนาะ
ปัญญาพ่อมึงอะใครมึงด่าใครโรคจิตครับ
เฮ้ย
เออ
มึงแหละโรคจิตไป
อุ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยนี่ได้ แม่ง
เฮ้ย
ก็จะ
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้
ไอ้เหี้ยโรคจิตชิบหายเลย
เฮ้ย
แม่ง
เออคราวหลังมึงไม่ต้องแบบไม่ยุ่งกับเมียกูเลยนะไอ้เหี้ยพูดเลย
มาไอ้เหี้ยปากดีแบบนี้เดี๋ยวกูจะตบสั่งสอนมาดิ
มีอะไรมึงมาดิมึงมามึงอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเหี้ยหายไปไหนอุ้ยไอ้เหี้ยมึงอยู่นู่นเออโอ้ยเอ้ย
มาดิมาดิถึงหัว มาดิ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 
เข้าหลังกับมึงอ่ะเข้าหลังกับมึงอ่ะอุ้ยอุ้ยเข้าหลังค้างค้างค้างเอา
มาดิมาดิ มาดิ
เข้าหลังกับมึงอ่ะ
กูจะตบสั่งสอนน้อง
เข้าหลังกับมึงอ่ะ อะไรครับน่ารัก
เฮ้ย
อุ้ย เนี่ย
เชี่ยมึงโรคจิตจังวะน้อง
โรคจิตอะไรอ่ะโรคจิตอะไรของมึงเนี่ยเมื่อกี้กำลังจะไปหยิบรูปข้าวเลยมึงนี่แบบมันกวนเวลาแบบโอ้โห
โอ้โหหยิบรูปมาชักว่าวด้วย
เออทำไมอ่ะเขาส่งรูปให้ผมเอ้าไอ้เหี้ยมึงอ่ะโอ้โหกดกี่เม็ดอะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงอะไรอ่ะ เป็นอะไร
ไอ้เหี้ย มึงมันโง่ ไอ้เหี้ยแม่งหลุดเหี้ยข้าวแม่งเข้าไอดี
ก็เหี้ยแล้วกูไม่เชื่อแล้วมึงเคยหลอกกูแล้วแต่มั่ว
ไม่จริง
หรอ
ข้าวเข้าไอดีพี่เหรอ
เฮ้ย ใช่ใช่เข้าเอง
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวไปตายให้ละกันคือแบบถ้าเป็นข้าวเล่นก็แบบพร้อมกันละ อมให้หน่อยครับอมให้หน่อยอมข้างล่างแล้วก็แบบ
อุ้ย
โอ้เอ้ยนั่งนอนนอนนอน
อุ้ย
นอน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  เอ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงยิงกูทำไมเอ้า
มึงมันโรคจิต
เออ เอ้ย ไอ้เหี้ยมึงยิงกูทำไมเนี่ย
มึงมันโรคจิต มึงมันโรคจิตน้อง
เอ้ย เฮ้ย
ไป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 ไกลตีนเลย มึงแพ้แล้วนะมึงเลิกยุ่งกับแฟนกูนะ
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเขาชนะมันแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเธอเนี่ย
เดือนได้เดือนเหรอมันจะไม่อยู่ของเขา
ก็นี่ไงเมื่อกี้มันสัญญาไว้ไม่รู้มันจะทำหรือเปล่าถ้าไม่รู้วิชาก็คงจะทำอะไรมั้ง
อืมโอเคขอบคุณครับ
ไม่บอกรักก่อนนะ
นี่
ไม่บอกรักก่อนนะ
รักนะรักนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
รักนะ
อ๋อ ไปแล้ว
เอา
เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปนะครับผมขาย ID เกมมากมายเลยนะครับผมน้องๆราคาเนี่ยแบบโคตรถูกนะครับนี่หลักร้อยหลักพันแบบถูกๆเลยครับดูดิก็สำหรับใครที่อยากมาซื้อนะครับผมก็ดูด้วยนะครับเพจจริงผู้ติดตามอย่างน้อย 50,000 คนนะครับผม